สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถเก๋งราคาเบาๆนะคะทุกท่าน รถเก๋งบ้านๆนะคะ Chevrolet Optra ค่ะ รถยนต์ปี 04 เกียร์ออโต้นะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ภายในสวยกว้างขวางนะคะทุกท่าน 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกๆเลยทีเดียวนะคะ เจ้าของขายเงินสดค่ะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะทุกท่าน ภายในสวยหรูด้วยลายไม้นะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ กว้างขวางดูแลง่ายนะคะ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยเป็น power นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ปกติค่ะทุกท่าน ขายสดอย่างเดียวนะคะ 49,000 บาทเท่านั้น มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่จังหวัดสระบุรี เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้เลยค่ะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ